สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับพบกับช่องพระเครื่องเกจินะครับ วันนี้มีพระมาให้ชมทั้ง4องค์นะครับ ก่อนชมพระนะครับ <coughs> ช่องทางการติดต่อก็ 081 เนี่ย 0819923750 ครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับ องค์แรกนะครับจะเป็นพระ สมเด็จพิมพ์วัดเกตนะครับ เป็นพิมพ์7ชั้นนะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่านะครับ นี่ครับ เพื่อ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบนะครับ สามารถทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ องค์นี้300 บาทนะครับ องค์แรกนะครับ300 บาทนะครับ นี่ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบนะครับ สามารถทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวชมรายการถัดไปนะครับ องค์นี้จะเป็น7ชั้นอกตันนะครับ ไหลตรงนะครับ นี่ เดี๋ยวชมเนื้อหานะครับ นี่ครับ7ชั้นอกตันนะครับ องค์นี้ก็เปิดไว้ที่300 บาทเหมือนกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบนะครับ สามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้ครับ ครับ เดี๋ยวชม องค์ถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานคู่นะครับ อันนี้เนื้อหาเก่าเลยนะครับ เนี่ย นี่ฮะ เนื้อหามันๆเลยนะครับ องค์นี้ก็300 บาทเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับ เนื้อหามันๆเลยนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ นี่ครับ องค์ละ300 บาทนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ องค์สุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์3ชั้นนะครับ อันนี้ก็เนื้อหาเก่านะครับ นี่ครับ นี่ฮะเนื้อหามันๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็300 บาทเหมือนกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบนะครับสามารถทักไลน์นะครับ มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ ครับ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบตรงไหนนะครับสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระเครื่องเกจินะครับเบอร์โทรก็ 0819923750 ครับ ID ไลน์ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางฮะ หรือว่าสแกน QR Code มาได้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ